สวัสดีคุณก้อยมาไวมากโผล่มาตลาดคริสต์มาสแล้วนะคะตอนนี้ที่ Verona Italy นะคะเขามีตลาดนัดคริสต์มาสแล้วทุกคนพามาเดินเที่ยว คือสวยมากคุณไนท์บอกเลยนะว่าคุณไนท์อะค่ะตกหลุมรักเวโรนามากตอนนี้ไนท์รู้สึกว่ามันเป็นเมืองเล็กๆเหมือนฟลอเรนซ์นะคะแต่ว่าผู้คนจะ relax กว่านิดนึงอาจจะเป็นทางเหนือด้วยเนาะเหมือนคนทางเหนืออะไรอย่างเงี้ยค่ะทางเวโรนาจะอยู่ติดกับเวนิสนะคะก็เป็นเมืองเล็กๆสวยๆเป็นเมืองของจูเลียตนั่นเองเมื่อกี้เราไปบ้านจูเลียตกันมานะคะชาว YouTube ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณไนท์จะโหลดของ Facebook เนี่ยมาลงใน YouTube ให้นะแต่ตอนเนี้ย เอาใจทาง YouTube เพราะเมื่อกี้เราไลฟ์ทาง Facebook เราไม่ได้ไลฟ์ทาง YouTube ก็เลยพาชาว YouTube มาตลาดนัดคริสต์มาสนะคะก็ที่ยุโรปเนี่ยเขาจะจัดไวนิดนึงคุณไนท์ว่าจะซื้ออันนี้ทานนะเดี๋ยวจะมาซื้อนะคะน่ากินมากนะคะเป็น อาหารอิตาลีนะคะก็เรียกว่า เนี่ยนะคะ น่าทานมากๆหอมมากนะคะ เดี๋ยวต้องมาทานเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถือกล้องอยู่นะคะไม่สามารถทานได้นะคุณบรรยากาศแบบน่ารักมุ้งมิ้งมากเลยอะ อากาศก็เย็นกำลังดีนะคะวันนี้ตอนนี้ก็ประมาณ11องศานะคะทุกคนที่เมืองเวโรนาใส่แมสหมดเลยนะคะที่นี่ก็ดีมากๆคุณไนท์เองก็ใส่นะเสียงอาจจะอู้อี้อู้อี้นิดนึงนะคะถ้าภาพชัดเสียงชัดกด1ให้นิดนึงนะ ภาพชัดเสียงชัดไหมเอ่ยทุกคนมีอันนี้จะเป็นร้านตุ๊กตานะคะแกะ เดี๋ยวพาเดินดูทุกร้านเลย นัดเขาใหญ่มากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นข้างในก็จะขายของ กิฟต์คริสต์มาสนะคะในตึกนี้แต่เราจะไม่ได้เข้าไปเนาะ นะคะเพราะเดี๋ยวอาจจะไลฟ์ไม่ หนึ่งนะโอเคเสียงไม่อู้อี้เนาะเพราะว่าต้องใส่แมสนะคะ คุณมีบ้านด้วย เฮ้ยน่ารักอะนะคะบรรยากาศดีๆมาชมกันตอนนี้ที่อิตาลีก็จะบ่ายโมงแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็น คุณไนท์ว่าคนเวโรนาน่ารักมากๆเลย นี่เดี๋ยวพาขึ้นมาดูนะคะ ก็ฟึบ ดูสิคะ ดูสิคะน่ารักไหม น่ารักเนอะนะคะ ที่นี่ก็ยุโรปก็คริสต์มาสเขาก็เริ่มจัดกันแล้วนะคะกลางคืนก็มีไฟมีอะไรอย่างนี้นะ คิดถึงคุณไนท์กันไหมไม่ได้ไลฟ์หลายวันเลยนะคะช่วงนี้ก็ หุยมุมนี้สวยคุณดูสิ มุมนี้สวยมากต้องถ่ายรูปก่อน นะคะต้องขอถ่ายรูปนิดนึง เดี๋ยวนะทุกคน ค้างตรงนี้ก่อน วุบวุบวุบ นะคะ หามือถือแป๊บหนึ่ง โอเค ยังหาไม่เจอนะคะเดี๋ยวพาคุณเดินก่อนละกันแล้วค่อยถ่ายรูปนะ นี่ก็น้องหมีนะคะมาทักทายกัน นี่มีเคลี้ยงบอลกันด้วยนะสองคนนี้ นะคะ มีเคลี้ยงบอลกัน ก็มาทักทายกันมาทักทายกันใครเข้ามาใครไปลอยกระทงที่ไหนบ้างนะคะ โอเค คุณไนท์กำลังหาของแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคเจอละ มาทักทายกันค่ะไปลอยกระทงมากันหรือยังคิดถึงคุณไนท์เป็นคนที่ชอบลอยกระทงมากๆนะ แต่ว่าปีนี้ก็ต้องมาคริสต์มาสที่นี่แทนนะคะ สวยมาก โอเคเดี๋ยวพาคุณไปเดินตลาดนัดคริสต์มาสอีกมุมหนึ่งดีกว่าค่ะ นี่นะคะเราออกจากบ้าน ตรงนี้ก่อน เขาก็เป็นเหมือนให้เราชมอะค่ะ แล้วก็ลงไปได้ ตอนนี้คนยังไม่เยอะเพราะว่าเป็นวันธรรมดาด้วยนะ เขาก็ไปโรงเรียนไปทำงานกันนะคะคุณไนท์ก็เลือกมาวันศุกร์วันนี้คุณไนท์ไม่มีเรียนนะ คุณไนท์ก็เลยนั่งรถไฟนะคะจากฟลอเรนซ์ มาเวโรนานั่งรถไฟเร็วก็จะประมาณชั่วโมง40นาทีนะแต่ถ้าเกิดว่านั่งรถไฟปกติก็4ชั่วโมงนะคะมันจะอยู่ทางเหนือ เวโรนาอย่างที่บอกเนาะจะอยู่ใกล้กับเวนิสนะคะส่วนฟลอเรนซ์เนี่ยจะอยู่ไปทางกลางๆ ใต้ๆนิดนึง อันนี้ก็จะเป็น pretzel นะคะ pretzel แบบสไตล์แบบ อิตาเลียนนะ อันนี้เขาทำอะไรเอ่ยมีเตาผิงด้วย ขายขนมปังอบนะคะ เป็นเหมือนพิซซ่านะ น่ากินมากๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะอบแบบนี้ โอ้ หอมมากคุณอยากให้กลิ่นมันทะลุ กล้องจังเลย อยากให้กลิ่นมันเข้าไปอันนี้ก็น่ากินนะคะก็จะเป็น pretzel แล้วเขาก็จะหั่น แล้วก็ใส่ชีสใส่อะไรอย่างนี้นะคนก็จะ มายืนมานั่งทานกันตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคุณไนท์ก็ว่าจะทานเหมือนกัน ที่ตลาดนัดนี้ นะคะอันนี้เป็น solo trip นะมาคนเดียวเลยนะคะสนุกดีค่ะพอตอนแรกใช่ไหมคุณรู้ไหมว่าคุณไนท์ก็ ไม่ยอมฝึกพูดภาษาอิตาลีเนาะใช้ภาษาอังกฤษอย่างเดียวเลย แล้วแต่เราก็เจอคนที่พูดภาษาอังกฤษได้เรื่อยๆนะแล้วจนกระทั่ง มาเนี้ย บางคนพูดไม่ได้คุณไนท์ก็รู้สึกว่าตัวเองพูดภาษาอิตาลีได้แฮะภาษาอิตาเลียนได้แฮะมันเหมือนกับต้อง survive อะค่ะเดี๋ยวเราจะไปตลาดถัดไปนะคะ เดี๋ยวใส่แมสก่อนเดี๋ยวหันหน้ามาดูคุณไนท์กันหน่อยบางคนอยากคิดถึงนะอะ <laughs> หน้าผากมันนะ โอเค นะคะ โอเคเรามาอีกหนึ่งตลาดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับ สวยมากนะคะสวยมาก ก็จะเป็นโซนนี้รู้สึกจะไม่ใช่อาหารนะโซนนี้จะเป็นของใช้นะคะของใช้ พวกต้นไม้พวกจานชามนะพวกเซรามิก นะคะของเล่น นาฬิกา เขาแบ่งเป็นโซนนะคะเขาแบ่งเป็นโซน เดี๋ยวครูไนซ์จะส่งรูปนะคะ ไปไว้ที่หน้าเพจนะรูปบรรยากาศของเมืองเวโรนานะคะแล้วก็ใครที่อยากดูคลิป จูเลียตนะที่ขอพรความรักนะคะสำหรับคนโสดนะคะก็ สามารถที่จะติดตามไปที่หน้าเพจได้แล้วก็เดี๋ยวครูไนซ์จะดาวน์โหลดจากเพจมาลง YouTube ให้นะ โอเคทุกคนไปแล้วนะคะน่าจะไปลอยกระทงกันเยอะเลยขอทักทายนิดนึง มาดูย้อนหลังกันได้นะอันนี้วันนี้ก็ ใน ที่ไลฟ์ใน Facebook อะค่ะ ครูไนซ์ก็จะให้คีย์แพงในการอธิษฐานขอพรความรักด้วยนะเดี๋ยวครูไนซ์จะดาวน์โหลดจาก Facebook เนี่ยมาลงใน YouTube ให้คุณนะคะเดี๋ยวต้องขอตัวไปทานอาหารก่อนมาทักทายคิดถึงมากๆเลยนะมาเซอร์ไพรส์ที่เวโรนานะคิดถึงครูไนซ์ไม่เห็นหน้าครูไนซ์ครูไนซ์ผมยาวแล้วเนี่ย เดี๋ยวถอดแมสนิดนึงแอบถอดนิดนึงไม่เป็นไร คิดถึงทุกคนนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ happy ลอยกระทง Day นะ ทักทายจากเมืองเวโรนานะคะประเทศอิตาลีนะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันตลาดนัดคริสต์มาสหน้าที่ฟลอเรนซ์ เมืองของครูไนซ์นะคะที่ครูไนซ์ไปเรียนแล้วก็ สิ้นปีนะคะเมื่อคริสต์มาสจริงก็ไปเจอกันที่ Christmas Market ที่เยอรมนีค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปฝรั่งเศสต่อนะคะเพราะว่าเรียนจบแล้วก็จะ ไปหลายๆที่นะดังนั้นก็ติดตามกันนะติดตามกันที่หน้าเพจเพราะปกติอะค่ะจะไลฟ์ที่หน้าเพจด้วยสลับกับ YouTube นะเจอกันค่ะบ๊ายบาย Arrivederci